เนาะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดินครับ
อ่าช่องเสือพาไปแล้วก็ช่อง
อ่าช่อง
ลุงวางน้องตอง
อ่าลุงวางน้องตอง
อืมเป็นพยานแล้ว
เด้อนะครับเป็นพยานนะครับวันนี้
<laughs> เราเป็นพยานแล้วเพราะมีเงินเยอะในมือ
อ่าก็ได้รับเงิน อ่านะครับจาก อ่าพี่เพชรสมรชัยพรนะครับ
ประเทศ
อ่าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
โอ้
รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับรัฐที่สามสิบห้าของ
แคลิฟอร์เนีย
อ่า สหรัฐอเมริกา
อืม
ได้ฝากเงินมาผ่านช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ
ครับ
ค่าเครื่องนะครับภาษาเพื่อนว่าเครื่องคือค่า เสื้อผ้านั่นเองนะครับจำนวนสิบตัว ก็ราคา สามพัน บาทนะครับให้ป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนาคราช พร้อมกับ เงิน ลำนะครับลำขอพรให้
รำ
คุณสำราญนะครับ
เมื่อวานนี้
ชัยเดชเมื่อวานนี้อีก
อ่าคือรำไปแล้วเมื่อวานนี้
ลำไปแล้วเมื่อวานนี้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะได้มอบให้ป้าคำใส
ครับ
ลานปู่วาริจิตนะครับในเวลานี้นะครับเอามารับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้าคำใสเอาหนึ่งพัน
อืม
สองพัน
อืม
สามพัน
อืม
สี่พัน
อื
นะครับสี่พันบาทนะ
ม
ก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่สมรชัยพรที่ยังไม่ทิ้งป้าคำใสนะคะก็
ครับ
รับเงินมาแล้วนะคะก็คือ สามพัน บาทนั้นก็เป็นกางเกงนะคะ อ่าสิบตัวนะคะแล้วก็อ่า หนึ่งพัน บาทนั้นก็เป็นอ่า ลำขอพร ให้แก่น้องสำราญชัยเดชนะคะที่อยู่อเมริกา
ครับ
คือเขาป่วยอยู่เขานอนอยู่ในโรงพยาบาลก็ขอให้เขาหายนะคะก็ ครอบครัวของพี่สมรขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ยังไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ในโคกหนองนานะคะถ้าคนไหน ตกทุกข์ได้ยากก็พี่สมรก็ให้ทุกอย่างนะคะก็ขอบคุณขอให้บุญหนุนนำ บุญกุศลที่ครอบครัวของพี่สมรชัยพร สำราญชัยเดช แล้วก็อีกคนหนึ่งอะไรเนาะ ลืมแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอให้ครอบครัวของคุณจงมีความสุขความเจริญ ปลอดโรคภัยไข้เจ็บขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง อีกอย่างหนึ่งก็เหลือที่พี่สมรสั่งมานักหนานะคะให้ไปซื้ออ่าปลาไหล อ่าให้อ่าไปซื้อปลาไหลปล่อย แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อจะไปดูวันนี้นะคะ ไปเมื่อวานนี้มันไม่ได้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
ครับก็จ่ายไปแล้วนะครับสำหรับเงินของพี่สมร
ครับ ครับ
นะครับชัยพรนะครับที่ฝากผ่านช่องหมวดฟื้นเดอร์มาใช้หนี้ค่าเครื่องป้าคำใส กับ ค่าลำขอพร คุณสำราญ ชัยเดชครับต่อไปเราก็จะไปใช้ หนี้ค่าเบี้ยผักหวาน
อ้าวเบี้ยผักหวานอยู่ไส
ย่าอาชิกกอกนะครับหนึ่งพันบาทนะครับตามมานะครับ
อืม อืม นะนะครับ
น้องน้ำมนต์ก็ให้ไปแล้ว
เมื่อวานตอนเย็น
เป็นค่าบัตรเข้าสวนน้ำพัทยาสวนสนุก
สวนสนุก ครับ
จำนวนหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนะฮะ
จ่ายไปแล้วนะครับ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ก็จะไปจ่ายให้
ยาชี
ยาอาชินะครับค่าเบี้ยผักหวาน มาปลูกที่โคกหนองนานะครับนาลุงพลป้าแตน
ครับ ครับผม
นะครับไปด้วยกันนะครับ นะครับเราก็จะไป หายาอาชิอยู่ที่เดิมนะครับเพื่อ เพื่อนะครับใช้หนี้ค่าเบี้ยผักหวานให้ นะครับคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะครับ นะครับก็ตามที่เพชรสมรนะครับชัยพรนะครับฝาก เงินผ่านช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับมาให้ค่าเบี้ยผักหวาน
อืม
ย่าอาชิกกอกนะครับจำนวนหนึ่งพันบาทนะครับ
จ้า จ้า
ถูกต้องเนาะ
จ้า
โอ
เดี๋ยวบัด้มาพุ่นแล้วคนยังเรามาฮือเบาะลาวนี่เด้อเราโทรมา
อ่านี่นะครับ
บ่ฮอชิ
จ่ายนะครับหนึ่งพันบาทนะครับรับไปแล้ว
อ่า ค่ะขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรที่ซื้อเบี้ยผักหวาน ก็จะเอามาปลูกนี่แหละบ้านป้าแตน
อืม
เพิ่นว่านะคะ
ครับนะครับก็
จ้า
จ่ายให้ย่าอาชิแล้วเด้อนะครับคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้อยู่เราก็กินข้าวกล่องละยี่สิบบาทก็ได้ ไม่กินต้องกินหรูเลย
ไม่ได้กินหรูเลย
น่ารัก
มีค่ามีค่าตั๋วเข้าก็พอแล้ว
อืมค่าตั๋วกับค่าห้องก็พอแล้วค่าข้าวเราซื้อแถวตลาดเอาสิบ
อืม
โอ
ยี่สิบสี่สิบบาท
้ย
อ่าอันนี้คุณแม่สมรชัยพร
เอ้า
อ๋อ
อ่าได้มอบค่าบัตรให้
โอ
อ่าจำนว้นหนึ่งพันบาท
อ๋
โอ้
เอ
อ
ได้ค่าบัตร
อสุดยอด
พิเศษ
ด้วย
สุดยอด
พิเศษ
โอ้
อ่าบัตรเข้าสวนน้ำพัทยาเด้อ
ไปกันใหญ่เลยคราวเนี้ย
ได้
เยอะ
ขอบคุณ
เออ
กว่าเดิมเลยทีเนี้ย
ครับยังขอบคุณครับแม่สมรด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เออ เออ
คิดว่าบัตรมันน่าจะไม่ถึงหนึ่งพัน
เออเก้าร้อยเพราะว่าเอาให้หนึ่งพัน
อาจจะประมาณเจ็ดกว่าเจ็ดร้อยกว่า
เหรอเราดูบัตรมาแล้วดูบัตรมาแล้ว
เออ อืม
มันก็นานแล้ว
ถ้าเราไปซื้อหน้างานอ่ะเก้าเก้าเก้าแต่ถ้าเราซื้อล่วงหน้าออนไลน์อ่ะเจ็ดเก้าเก้า
เออเออเออ
เอาออนไลน์เท่านั้น
อ่า
เอาที่ถูกที่สุด
เหรอ
<laughs> ประหยัดประหยัด
ใช่ต้องประหยัดใช้
อืมแต่ว่ามันต้องระบุเลยนะว่าเราจะเข้าวันไหน เราต้องรู้วันล่วงหน้า
อืมเราแต่เราต้องไม่ไม่ไม่เราไม่แน่ใจไม่นอน
อืม
เออถ้ายังไม่แน่นอนจะเพิ่ง
แน่นอนไง ว่าจะไปถึงตอนไหน
เออ
ก็